สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2560 ทองคำเมื่อวานเริ่มมีแรงเทขายออกมานะคะหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 6 วันนะคะเมื่อวานเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นก็เลยกดดันราคาทองคำ นะคะอย่างไรก็ดีก็เห็นมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะช่วงประมาณทุ่มครึ่งเหมือนกันนะคะราคาทองคำ ปรับตัวขึ้นนะคะทะลุ 1,250 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะมีปัจจัยบวกก็คือจำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่มขึ้นถึง 15,000 ราย นะคะก็สู่ระดับนะคะ 258,000 รายนะคะตัวเลขนี้มากกว่าที่คาดการณ์นะคะว่าน่าจะออกมา 240,000 รายนะคะนอกจากนี้เองนะคะ เมื่อวานปรากฏว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาก็มีการเลื่อนการลงมติ นะคะเกี่ยวกับกฎหมายฉบับใหม่ก็คือกฎหมาย American Health Care นะคะที่จะมาแทนที่ Obama Care นะคะเพราะว่าเมื่อวานบอกว่า เสียงนะคะรวบรวมไม่มากพอนะคะของพรรครีพับลิกันที่จะผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะเราก็จะเลื่อนจากเมื่อวานนี้นะคะจะมาโหวตเป็นวันนี้แทนนะคะก็ทองคำก็ปิดตลาดเมื่อคืนปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ 3.4 ดอลลาร์ปิดที่ 1,214 ดอลลาร์นะคะซึ่งประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้นะคะก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะประกาศรายตัวทีเดียวนะคะก็มียอดสั่งซื้อสินค้าคงทนดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการนะคะซึ่งตัวเลขก็จะออกมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปนะคะที่ออกมาไม่ดีก็จะเป็นตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนมีนาคมนะคะตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ประมาณ 1% นะคะก็จะชะลอตัวลงจากที่เดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้น 2% นะคะ ส่วนดัชนี PMI ทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเดือนมีนาคมนะคะตลาดประเมินว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะสู่ระดับ 54.9 แล้วก็ 53.9 ค่ะ คืนนี้นะคะติดตามการแถลงของประธานเฟดสาขาชิคาโกนะคะซึ่งก็วันจันทร์ที่ผ่านมาท่านนี้ก็ได้พูดออกมานะคะว่าเฟดก็น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้รวมแล้ว 3 ครั้งนะคะแล้วก็จะปรับขึ้นถึง 4 ครั้งถ้าเกิดอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนตกใจเหมือนกันนะคะว่าในส่วนตรงนี้ จะปรับขึ้นถึง 4 ครั้งก็มีแรงเทขายออกมาในช่วงต้นสัปดาห์ให้เห็นนะคะแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะเพราะก็อาจจะรอดูว่าวันนี้กฎหมาย American Health Care เนี่ยจะผ่าน การโหวตจากสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นการวัด ศักยภาพนะคะของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะว่าจะรวบรวมเสียงได้ข้างมากเพียงพอหรือเปล่านะคะผลักดันกฎหมายฉบับนี้สำเร็จนะคะกฎหมายอันอื่นที่เรารอคอยกันพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะจาก ภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็อาจจะผ่านได้ ง่ายขึ้นนะคะตรงนี้ก็จับตามองต่อไปนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,250 ถึง 1,253 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับระหว่างวันนะคะ 1,240 แล้วก็ 1,230 ดอลลาร์นะคะเน้นย้ำว่าแนวต้านสำคัญของราคาทองคำเนี่ยจะอยู่ที่ 1,260 ดอลลาร์เป็นแนวต้านของเส้นค่าเคลื่อนที่ 200 วันนะคะดูเหมือนอาจจะผ่านไปได้ค่อนข้างจะยากนะคะในช่วงนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะให้ไว้เหมือนเดิมว่าปรับฐานลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะจุดเข้าซื้อให้ไว้ที่ 1,235 ถึง 1,240 ดอลลาร์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,230 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะดิดตัวขึ้นในช่วงเปิดตลาดนะคะแต่ว่าก็มีแรงเทขายสอบออกมาในช่วงระหว่างวันนะคะ มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มแบงค์เข้ามาช่วยพยุงนะคะทำให้ SET Index นะปิดก็อยู่ในแดนบวกได้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะแรงเทขายเนี่ยมาจากรายย่อยแล้วก็สถาบันนะคะขายสุทธิออกมา 478 ล้านบาทแล้วก็ 410 ล้านบาทค่ะ แรงซื้อเนี่ยมาจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะช่วงนี้กลับมาซื้ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อสุทธิ 395 ล้านบาทนะคะพอร์ตโบรกเกอร์เข้ามาซื้อสุทธิ 493 ล้านบาทนะคะส่วนมาดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นักลงทุนต่างประเทศ มียอดขายสุทธิใน SET 50 in Future นะคะแต่ก็ปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ778 สัญญาค่ะ สัญญาเดือน H นะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแล้วก็ปิดตลาดทรงตัวใกล้ระดับปิดของวันพุธนะคะ ก็ดูโดยรวมแล้วปัจจัยต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัจจัยใหม่เข้ามานะคะแล้วก็ตลาดก็อาจจะรอดูนะคะการโหวตร่างกฎหมาย American Healthcare ในวันนี้นะคะว่าจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะคะก็ เป็นประเด็นที่ต้องดูศักยภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปนะคะเพราะว่าต่อไปกฎหมายต่างๆก็อาจจะผลักดันได้ง่ายขึ้นนะคะ ปัจจัยในประเทศเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยบวกแล้วก็ลบที่มีสำคัญนะคะจากปัจจัยบวกอาจจะมีแค่เรื่องการทำราคาปิดช่วงสิ้นไตรมาสหรือว่า Window Dressing จากนักสถาบันนะคะที่อาจจะช่วยพยุง SET Index ได้ระดับหนึ่งนะคะมองว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเราก็สัญญาเดือน H นะคะอาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ ก็ต่อเนื่องจากต้นสัปดาห์นะคะเก็งกำไร ฝั่งซื้อให้ไว้นะคะที่ 983 ถึง 985 จุดเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะ ดีตัวขึ้นเข้าใกล้ 995 จุดเปิดฝั่งขายได้เหมือนกันนะคะจุดขายรายขาดทุน 1,000 จุดถ้วนค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ2ตัววันนี้ STEC Future BA Future นะคะ STEC Future ราคาหุ้น STEC นะคะฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวลงมากในช่วงต้นสัปดาห์ก็อาจจะปรับตัวลงตาม หุ้นกลุ่มรับเหมานะคะที่มองว่าการลงทุนโครงการนะคะของภาครัฐบางอันเนี่ยอาจจะมีการประมูลล่าช้าออกไปนะคะเมื่อวานนี้ปรากฏว่าสามารถกลับมาเคลื่อนไหวเหนือแนวต้าน 24 บาทได้นะคะเหมือนมองว่าแนวโน้มราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ต่อนะคะเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้ที่ 24 บาทค่ะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลัก จุดขายขาดทุน 23 บาท 50 สตางค์ค่ะสำหรับ BA Future นะคะราคาหุ้น BA ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าก็สามารถฟื้นตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะเราเริ่มเกิดสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะระยะสั้นนะคะถ้าเกิดมีการอ่อนตัวลงมา 20 บาท 30 สตางค์ถึง 20 บาท 50 สตางค์นะคะแนะนำเป็นจุดที่ให้เข้าซื้อเก็งกำไรได้ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อนะคะ 20 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ